ฝ่ายน้ำเงิน กุหลาบแดงสิงห์บุรีไฟคลับ
เฮ้ยผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงเหรอ ผู้หญิง โอ้ไฮไลท์คืนนี้ นี่ฝรั่ง
Amazing มวยไทย Experience นะครับนะ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับเดินทางมาถึงมวยคู่ที่ 4 พิกัดน้ำหนัก 57 กิโลกรัมฝ่ายแดงเพชรเม็ดใหม่เพชรจินดาครับ ฝ่ายน้ำเงินนี่กุหลาบแดงสิงห์บุรีไฟขับเป็นนักชกจากประเทศอะไรอาจารย์
มาจากอิหร่านครับวันนี้มีนักชกต่างชาติ2คนนะครับ
ครับ ครับ
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะครับ ก็แดงนี่ก็ถือว่าเป็นเจ้าบ้านเปิดสนามต้อนรับนักชกจากอิหร่านรายนี้นะครับ
ครับ
ท่านก็จะเห็นอยู่บ่อยๆนะครับรายนี้ฝ่ายน้ำเงิน
ไอ
นำทีมโดย
ต่างชาติ
นะครับครูดีครับครูดีดีเซนน้อยลูกน้องแซงนะครับ
ประเทศอะไร
ครับ
โอ้ในอดีตนี้ทำเจ้าเพชรบุญชู
ไอหายนี่ก็ผู้ชาย
นะ
ครับ
ทำเจ้าเพชรบุญชู FA กรุ๊ปนี่ดังเปรี้ยงนะฮะ
ฮะ ครับ นะตอนนี้นี่ลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะ
ครับปัจจุบันก็
นะครับ
หลังๆมาก็ทำเจ้าโยธินไง
ครับโยธิน
คนไทยแพ้แน่
นะฮะ
นะครับ
ดูหุ่นก็รู้แล้ว
โยธิน FA กรุ๊ปนะครับมีลูกศิษย์ลูกหาต่างชาติทั่วโลกนะครับ
ไม่ใหญ่เนาะ
ครับ
บินไปมาหาสู่อยู่เรื่อยๆนะครับ
ขณะที่ฝ่ายแดงนี่เป็นศิษย์เอกของพันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดา
ของ พันเอก ใช่ครับ
ครับ นะก็จากลพบุรีของเรานี่แหละครับ วังนารายณ์คู่บ้านศาลพระการคู่เมืองปางสามยอดเรือเรื่อง เมืองแห่งดินสอพองเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกิดก้องแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ครับ นะก็ ตราประจำจังหวัดก็เป็นรูปพระนารายณ์สี่กรประทับยืนเบื้องหลังมีพระปรางสามยอด
ครับ
นะครับหลายๆคนก็บอกว่าช่วงนี้นี่ นะครับนะ ความสะอาดหูสะอาดตาในลพบุรีนี่นะครับนะก็เริ่มจะกลับมาแล้วนะธุรกิจอะไรต่างๆก็เริ่มจะดีขึ้นมากเรื่อยๆนะครับ
ครับ ตามลำดับครับ
ฮะ
มาดูคู่นี้ครับ ต่างบ้านต่างเมืองนะครับรับรองใส่กันเต็มที่แน่นอนนะครับ
ครับนะอาจารย์ตะกี้ข้างๆเขาบอกเอาแล้วคำขวัญประเทศอิหร่านเป็นยังไงเล่า นะเราก็พยายามเปิดไซโคลพีเดีย นะฮะ
ใครนะช่างถามเนอะ
ก็จะถามเราก็บอกว่าเราก็รู้แต่ของประเทศไทย
พูดกับมันยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องอย่างเงี้ย
นะ ครับใช่
จะไปรู้จักคำขวัญมัน
แต่ทางฝ่ายน้ำเงินนี่ กุหลาบแดงสิงห์บุรีไฟขับนะครับนะเป็นประเภทที่เรียกว่า เดินหน้าท้าชน นะขนาดรถ10 ล้อวิ่งมายังต้องหลีกให้เธอแต่วันนี้ได้เจอประเภทดุดัน นะครับเพชรเม็ดใหม่เพชรจินดาครับ
ก็
นะ
แดงก็ลูกศิษย์พันเอกนะ ศักดานะครับ โอ้
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นนายทหารเกษียณที่รักมวยยิ่งกว่าเมียอีกนะครับ
ใช่ครับใช่ นะครับ ดูนะครับนะการออกอาวุธ ของเธอไม่ธรรมดาครับนั่นแหละครับตบด้วยหมัดซ้ายขวา
นี่มันดีอย่างนี้นะนักชกไทยกับต่างชาตินี่
ครับ
มันชกกันไม่มีออมมือนะฮะพวกฝรั่งนี่มันทำได้มันไม่ยอมนะต้องน็อกอย่างเดียวนะครับ
ใช่ ครับ ใช่ครับใช่
ไม่มีปราณีครับ
เอาแล้วครับจับได้นะครับก็ รัดเอ็มนะรัดเอวพลิกลงไป นะแต่ก็ดูนะครับกุหลาบแดงแกก็ยังเฉยนะ
ครับ
ค่อยๆไล่ล้อเลียงครับ
ผ่านเบอร์มวยมาหนักๆก็ต้องเป็นเจ้าเพชรเม็ดใหม่นะครับ
ครับ เพชรเม็ดใหม่นี่ต่อยทั้งมวยอาชีพแล้วก็ต่อยกีฬาเยาวชนแห่งชาติก็ต่อยนะ
ครับชื่อเดิมนี่
ในนามของ
ชื่อเพชรใหม่นะครับ
ครับ
มาเติมเม็ดเข้าไปอีกนะครับ
นี่แหละครับการออกอาวุธครับโอ้โห
ต้องบอกว่าเป็นประเภทสาวหล่อนะครับ
กุหลาบแดงสืบเท้าเข้าหาครับ ต่อยได้หมัดซ้ายครับ เข้าประกบในแล้วครับนี่อาวุธหลักของเธอเอาศอก ตากลงไป วางขวาครับ ต่อยได้หมัดซ้ายตบซ้ายแล้วเตะขวาครับ สาบศอกขวาเข้าไปเหมือนกันครับ หมดยกที่หนึ่ง